สวัสดีครับ ผมอู๋ HybridCar นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่อู่ไฮบริดนะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงรถ Toyota Alphard Vellfire Harrier นะครับ ตั้งแต่ปี 2014 ขึ้นไปนะครับ ก็จนถึงปัจจุบันนะครับ จะมีอาการแอร์เย็นบ้าง ไม่เย็นบ้างนะครับ ก็คือจะแยกเป็น2ประเด็นก่อน อาการที่ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องตัวเซอร์โวแอร์นะ ในที่อยู่ตัว ปรับทิศทาง ลมที่ตู้แอร์ด้านหน้านะครับ ในส่วน Harrier เนี่ยจะมีเฉพาะตู้แอร์หน้า แต่ถ้าเป็น Alphard หรือ Vellfire จะมี servo ในตู้แอร์หลังด้วยนะครับ servo มีหน้าที่ทำอะไร เป็นตัวปรับทิศทางนะครับ อากาศก็คือไว้สำหรับปรับทิศทางลมนะครับ ไว้ ปรับขึ้นบนลงล่าง ออกเฉพาะด้านบนนะครับ ออกเฉพาะด้านล่าง ก็คือ servo ตัวเนี้ย มันมีหน้าที่บังคับทิศทางลม ในกรณีที่เสียนะ อันนี้ของอันนี้เปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะ ในกรณีที่เสียเนี่ย แอร์ไม่เย็นจะมีอยู่สองแบบก็คือไม่เย็นเลย นะครับ ไม่เย็นเลยไม่มีแบบว่าเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง เย็นบ้างไม่เย็นบ้างเนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ servo ที่ผมพูดอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่เย็นเลยเนี่ยลองไปดูน้ำยาก่อน ถ้าน้ำยาแอร์หายเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเกิดจากตู้รั่วหรือ อะไรก็ต้องไปไล่ step หนึ่งแต่ในส่วนนี้เราจะพูดแค่เรื่อง servo แอร์นะครับ servo แอร์อยู่ตรงไหนทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็นี่ช่างกำลังจะถอดอยู่ ต้องถ่ายฝั่งนู้น ก็ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่ ในตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ในรถยนต์เนี่ยจะอยู่ด้านหลังคอนโซลนะครับ เดี๋ยวช่างจะรื้อออกมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นอะไหล่ตัวที่ใส่อยู่ในรถนะ กำลังจะถอดออกมานะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ servo แอร์นะครับ ก็คือด้านในเนี่ยมันจะเป็นโรเฟืองนะครับ เป็นกลไกแล้วก็จะมีตัวมอเตอร์อยู่ด้านในนะ ก็คือสาเหตุมันเฟืองมันชอบรูดนะครับ หรือว่าเฟืองมัน มีอาการขัดตัวนะครับ มันทำให้ตัวลิ้นลมตัวนี้มอเตอร์มันก็เลยไม่สามารถบังคับตัวช่องแอร์นะครับ ด้านในตู้แอร์ได้นะครับทำให้ทิศทางลมเนี่ยฮีเตอร์มันเลยเข้า พอฮีเตอร์เข้าปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดมีอาการความร้อนนะครับ เข้ามาบ้าง เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนนะครับ ก็คือตัว servo แอร์เนี่ยมีปัญหานะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าก็ถ้าเป็นอาการอย่างที่ผมพูดอยู่นะ ก็สามารถนำรถเข้ามาตรวจเช็คนะครับ ถ้าใช้คอมพิวเตอร์อ่านดูเนี่ยมันก็จะฟ้องอยู่เลยนะครับว่าเป็นตัว มอเตอร์ ตัว servo นะครับเสียนะครับ ในส่วนของ ตัวมอเตอร์ servo แอร์เนี่ยหลักๆจะเป็นตัว air mix นะครับเรียกว่าตัว air mix ตัวนี้จะชอบเสียแต่ว่า ในรถเนี่ยตู้แอร์หน้าจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ด้านหน้าซ้าย นะครับ แล้วก็อยู่ด้านขวา2ตัวนะครับ แต่ตัวใหญ่อะที่คุม ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีตัวที่คุมด้านหลังด้วยอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วเจออาการอย่างที่ผมบอกนะแอร์เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะครับ ก็คือเป็นไปได้ที่ตัวนี้จะเสียนะ ตัว servo นะครับ แต่ถ้าเป็นอาการไม่เย็นเลยนะครับ อันนั้นให้แนะนำตรวจเช็คน้ำยาดูก่อนเลยครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้ผมอูไฮบริดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ